สบายดีสบายดีหมู่คู่หมู่ทุกคนมื้อนี้สาวลาวพาทุกคนมาเข้าป่าเก็บผักเสี้ยน เดี๋ยวนี้เราก็อยู่ในป่าผักเสี้ยนแล้วเนาะ เรามาเบิ่งเนาะว่ามื้อนี้เราจะได้ผักเสี้ยนบ่หรือบ่ได้ เพราะว่าสาวลาวย่างผ่านมาเมื่อกี้นี่อันนั้น เห็นอันนั้น มันขึ้นสูงแล้วแล้วมันก็มีดอกแล้วเนาะ โอเคเราไปเก็บนำกันได้เลยเนาะว่ามื้อนี้เราจะได้ผักเสี้ยนหรือบ่ได้ สาวลาวคิดว่าเรามาช้าถ้ามาอาทิตย์แล้วนี่คือสิได้หลาย แต่ถ้ามันก็ออกดอกละเป็นจั่งใดเราก็ไปเก็บเนาะเพราะว่าเราได้มาแล้วเนาะทุกคน โอเค ไปไปเก็บนำกันได้เลย อันนี้สาวลาวก็บ่ฮู้ว่าแม่นผักหยังเนาะนี่ Let me see นี่ กำลังออกงามงามหลายๆเต็มไปหมดเลย นี่ ยอดอ่อนๆ คือสิเป็นตาแซ่บ สาวลาวก็บ่ฮู้ว่าแม่นผักหยังเนาะ ป่าอยู่เมกานี่นะอุดมสมบูรณ์ ถ้าว่าแบบเราศึกษาเรารู้ว่าแบบผักหยังหญ้าหยังกินได้นะแม่นบ่อึดกินเนาะ อยู่หั้นก็ผักบงอเมริกา ผักบงฝรั่งเนาะบ่แม่นผักบงอเมริกา โอเคเราก็ย่างเข้าป่าได้เลยเนาะ ไปเก็บผักเสี้ยนนำกัน อันนี้ก็ป่าผักเสี้ยนเออหลงป่าผักบงฝรั่ง ต้นผักเสี้ยนต้นหนึ่งอยู่ โอเค ธรรมชาติบ้านเขาเจ้างามหลายอุดมสมบูรณ์เนาะ ยามเห็ดก็เห็ดก็หลาย ยามผักผักก็หลาย ผู้ห้างเก็บไปกิน ถ้าแบบเรารู้ซอกศึกษา ย่างเข้ามาก็เห็นผักเสี้ยน แต่ต้นมันขึ้นสูงแล้ว ตัวนี้มันน้อยเนาะเราก็จะไปเก็บม่องหลายๆเนาะ โอเคย่างเข้าไปป่าหน่อยหน่อยหนึ่ง อานามกระเทียมป่าก็หลาย อันนี้เป็นป่าผักบงฝรั่งหมดกำลังขึ้นสูง ถ้าเรามาเฮ็ดแล้วนี่นะ มันกำลังออกกำลังงามเนาะกำลังยอดอ่อนๆคลิกนี้ให้มันอันนั้น ยอดของมันแก่แล้ว ยอดของมันขึ้นสูงแล้ว ขึ้นสูงละ ลิบหัวกายหัวแล้วเนาะ Let me see. อันนี้ก็ผักเสี้ยน ต้นแรกแหกมาน แต่มันขึ้นสูงแล้วนี่ เราก็จะเข้าไปโตป่าเลิกๆ อันนี้บ่แม่นผักกูดป่ะ ผักกูดแนวน้อยตินี่ กระเทียมป่า กระเทียมป่าก็หลาย ตัวนี้มันเป็นใบตัวใบยาวเนาะกระเทียมป่าตัวนี้ แต่กี้ก็บ่ฮู้ดอกเอื้อยฮักเพิ่นคอมเมนต์บอกว่าแม่นกระเทียมป่าว่าซี้นะ อันนี้ยอดตัวนี้ ขึ้นมันขึ้นสูงแล้วเนาะ แล้วมันออกดอกแล้วนี่ เสียดายมาช้าโพดเนาะ ถ้ามาเฮ็ดแล้วนี่คำบ่ดีงามคำบ่ดีเก็บ ผู้ห้างเก็บคันมาเฮ็ดแล้วนี่ อันนี้เขาเจ้าก็เอิ้นว่าผักผักเสี้ยนฝรั่งเนาะ ผักเสี้ยนเมเมกาผักเสี้ยนฝรั่ง เอาไปคั้นกินส้มนี่แซ่บแซ่บเลยนี่ ยามนี้กำลังเป็นยามผักเสี้ยนออก โอเคเราก็ย่างเข้าไปนำกันเลยเนาะ มันจะมีคลองน้ำเนาะข้างๆ นกก็ฮ้องจอแจ้จอแจ้อยู่ โอ้ย มีคนมาเก็บแล้ว เขาเจ้าเก็บ ยังเหลือแต่ต่อให้ ผักเสี้ยนฝรั่งเนาะ คนเขาเจ้าเก็บ เขาเจ้าหาก็มาเก็บประมาณสองสามมื้อนี่ติ อันนี้มันยังอันนั้นอยู่ เก็บแต่ยอดนี่นี่เนาะ เขาเจ้ามาเก็บ ยังเหลือแต่ต่อ นี่ผักเสี้ยน แต่ให้มันมาซาโพดมันจักสูงแล้วเนาะ มันออกดอกละ เก็บเอาเลย ออกดอกสูงแล้ว ถ้ามาที่เลี้ยวนี่คือสิอั่นคือสิโอเค คือสิยอดอ่อน อันนี้เราก็เด็ดเอาเนาะ เด็ดเอาแต่ยอดอ่อนๆมา เต็มไปหมดเลย นี่เราก็เด็ดเอาแต่ยอดอ่อนๆ มันขึ้นสูงเลย ออกดอกเลยเด้อ เด็ดเอาเนาะเรา คันเราเอาแนวมีดมาตัดเราบ่รู้ว่ามันอ่อนอยู่หม้องใด หอมคือกลิ่นผักเคียง งาม งามเนาะ กำลังออกดอก ผักเสียน ผักเสียน หักเปาะแปะเปาะแปะ หลงป่าผักเสียน มาซาโพด ออกดอกหมดละ ข้างหลังก็เต็มไปหมด มันจะออกดอกหลายๆเก็บไปก่อน เห็นหมดเลยมันออกมากละ เสียดายเนาะ มีหลายอยู่ค่ะ มันออกมากหมดละ เป็นดอกกำลังสิออกมากอ่อน เสียดายมาทีแล้วนี่คันมาทีแล้วนี่คันบ่ได้เก็บ โอเคค่ะเราก็พากันไป